ร่วมบุญร่วมกุศลให้พี่น้องได้บุญได้กุศล
เอาข่อยกับฟินเนาะ
เป็นหยัง
หลายๆเด้อสำหรับวันนี้นะครับ เป็นการบวงสรวงสถานที่ที่เราจะสร้างอุโบสถนะครับ
หยัง อีแก อีแก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบรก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 
อี
แม่นหยังระบาด
แกกับว่ากูได้ละเอาอีแกรถไหล
ไปน้ำแน่
โอ้รถไหลรถไหล
มันคอยมันคอยมันก็ไหลละไปน้ำ
เบิ้งเจ้าจะไหนข่อยกับเบิ้งคนหอมแก้มกันพุ่นละเนาะ
กูก็เงืออยู่ดอกแดดสิตายก็มาหอมกันเนี่ยคนเบิงอยู่
เอา
มันบ่เรียกย่ำแดดบ่แดด
ซุ่มเบิงกับว่าอยากอายเบิงเด้ ผู้ลังคนน่ะว่าสันดำหน้ากับพระท่านได้แล้วเคิกหนาหน้ามากกับพอง ผัวด่าเหรอปานนี่กูว่า
ตรง
ฮะ
ดีอกดีใจเมื่อนี้พี่น้องมาหลายเฮ็ดงานไหนมันเต็มทีในใกล้ปิดวงแล้ว
เอาก็เต็มที่ปานนี้ตัวเสียเต็มคือจังเขียนอีโมอยู่ในของในที่คือจังไหน
<laughs> ป้าดหน้าเจ้าแม่มาคือลิงซองแต่มื้อนี้ <laughs>
เอาไม่หยังหรอ
เจ้ามีความแน่ใจในใจแนวไหนเบามาเลยก่อนปิดวงเนี่ย
บ่มีค่ะ
เอาคือได้ยินไปเว้าให้ข่อยอยู่ว่าข่อยจ่ายค่าโตหน่อยบ่คุ้มค่า
ฉันบ่ได้ว่าเลยค่ะ
ว่า
เสียหน่อยให้หลายฉันบ่ได้ว่าแต่ว่าคันเล่นแล้วให้จ่ายตรงเวลาเนี่ยค่ะ
เมื่อนี้ข่อยถามแน่
แม่นหยัง
เจ้าเห็นแม่ผ่องสวีเดนไป
ฮะ
เห็นไป
มาติ
เอา
แม่ผ่องมาได้เดี๋ยวนี้
เอา
คู่อลีเจ้าแม่เจ้าเห็นไป
แม่พองมาติ
เออ
แล้วบอกเฟซเจ้าแล้วแก่ขึ้นไปนั่น
อยู่ แก่แล้ว เราให้อภัยแล้ว
แม่นบอกจะว่าข่อยจ่ายค่าโตหน่อย
ฉันบ่ได้ว่าเสียน้อยให้หลายฉันบ่ได้ว่าดอกแต่ว่าคันเล่นแล้วให้จ่ายตรงเวลาแน่
จ่ายตรงเวลาจังไหนเงินอยู่น้ำหัวหนามันสิเสียไปใส่ด้วยเนี่ย
นี่ล่ะมิตรว่าบ่เสียหายนั่นมิตรว่าอยู่น้ำหัวหน้าบ่เสียหายเอาไว้นี่ล่ะให้หัวหน้าหมุนสะก่อนคันอยากหมุนไปยังก็ไปถอดล้อรถนี่หยัง โอเคป๋า เออคันอยากหมุนไปยังก็ไปถอดล้อรถหมุนไปพุ่น กูละเงือดไหลเว้ย
บ่มีเงิน
เอา สิมีย่ำใดปากขึ้นมิตรว่าบ่มีเงินมิตรว่าบ่มีเงินซื้อมาหาสิแตกหยังรถเก๋งบีเอ็มนั่นนะฮะ
นั่น
โอ้ยข่อยหูอยู่เพิ่นขี่มาซื้อมาหยัง
โอ้
ซื้อมาหยัง
ซื้อมาไว้ถ้าขี่ก็แบนอรดี
ขี่ไปสิแตกกันนั่นน่ะนี่มองหันมองนี่มันสั่งมายืงตายเนี่ย
เจ้าก็ว่ารับประทานให้ข่อยแน่
ดูดีแล้วค่ะเอาเงินซื้อรถเก๋งไปซื้อรถบัสให้ลูกน้องขี่สิดีบ่ โอ้
รถบัส
เอาเงินซื้อรถเก๋งนี่แม่ไปซื้อรถบัสนี่แม่ไม่ให้ลูกน้องขี่สิดีบ่
เจ้าเว้าถึงแล้ว
ที่ เอาไพ่เผาพิษแบบนี้
เจ้
กล้วยเอ้ย
ากินเหล่า40ใส่แดดมันก็เป็นหนึ่งสี่ละ
คอยบ่ทันได้กินได้เลยคอยอยากแห้งเดี๋ยวนี้
ไอ้มึงตายบ่
โอ
เฮ้ย้
ข่อยสิว่าจังไหนล่ะบาดเนี่ย
เอา
ซื้อมาจากไหนรถบ้านหลายกระดอ
เออ ซื้อมาจังไหนรถบัสหลายกระดอหาคันบุญตัว
หาขั้นก็สิเป็นหยางสตาร์ทขั้นใดขึ้นจะว่าหนูซิ่งหนูผูกแลนสวนกันอยู่ มื้อนี้ก็ทอยเสียหลุดมื้อบ้านกับเผาก็ขาด โอ้ย
ซอ
ครับ
ว่าสิซื้อนาฬิกาให้เปลี่ยนเป็นซื้อรถบัสมาให้ลูกน้องได้บ่
โอ้
สื่อมาเนี่ย ผู้ใดอ่ะ
ขั้นเพิ่นเว้าปานนี้ก็สิบ่ได้ซื้อรถบัสอีหลีติจ้า
นี่เต ไปเอาเงินก่อนมาสมทบไปถ้าซื้อรถบ้านให้ลูกน้องไป
ร้อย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 เดียวเนี่ย
เออ
200อยู่
โอ้ 200
ไปกับมาถามผู้สาวได้ปะดิไปกับมาถามผู้สาวมาหากินคอมึง
โอ้ยว่า
หัวหน้าหมู่ข่อยกันเห็นเงินบ่ได้ดอกแล้วทีมรถผู้สาว
แม่อามกับ
ขอบคุณค่ะ
แม่วันนี้ได้ไปหารถสีเมียแล้ว
นั่นว่าแล้วตัว
คอยว่าให้ผูกเสียกเสียกันไว้ว่า ไปหนีมา
ไป ให้เต้ยจ้ากูฮอน
ไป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 
มา
เอาจังสี่ตรง
คืน แม่นหยัง
ค่อยไปน้ำเนี่ย
โอ้ย
เอาเองถือเอา
จะแม่นอยากไปเนาะ
ไป
เอา
นั่นที่เอา
เอา
ไปไปคอยกันจะไปคือกันแจ็คกี้คอยไปน้ำ
บัดซ้อคือบ่ได้ไปบัด
สอบว่าต้องไปดอกมันรถขั้นน้อยไม่คอยไป
ไปบ่ได้ดอกรถเต็มแล้วค่ะ
บอเสริมบอเสริม
โอ้ยเสริมจังไหนเนาะแต่ผู้สาวเพิ่นยังบ่ได้ไปเจ้าของสิได้ไปจังไหนเนาะ
เอา
เพิ่นได้ไปหยัง สิมาเสริมใส่
เสริมมองได้อะ
เอาสิซะเจซี่
บ่เต็ม
มองได้อีก
มื่อนี้ผู้สาวผมมารับเชิญให้เพื่อนในนั่งดีๆซะเจซี่เจ้ายุทธที่หลังยายตรงเป็นผู้ยู่
เออมาพี่
เอา
ตรงไปอยู่ไปตรงไป
มาเจ้า
คุยอีกแล้ว
ยายซีเจ้าบ่มีวงมานั่งข้างหลัง
ลงมา
กูมีความหมายเลยสิ
บ่มีวง
อย่าว่ามันมีวง
ไม่หยัง
อยู่บ้านกูก็มีวงคือกันแหละ
วงหยัง
วงหยัง
วงเฮโล แม่ก็เป็นผู้สั่นหมดตัว
เสียเจ้าตัวสัน
มา เฮ้ย
ฮะ ไม่หยังเนาะ
ไม่ยัง
เก้าอี้คือแตกแตก
เออ
บ่แตกจะได้ ไปบางมือซ้ำสูงแล้วเปียกว่าเรียกกูสิออกเป็นครูพุ่น
เตี้ย
เอานั่งไปน้ำกัน
ฮะ
เอามาเด้อ ไปเสิร์ฟพระเวทน้ำกันมาดิ
โอ้ยรถคืออยู่พอไปบาทนี่
เอา
โอ้ยรถอยู่พอได้ดอกซ่า
มันคือยกเลย
นี่แล้วมันเล่นบ่เข้ากันคือจังซ้อมบ้าได้เดี๋ยวนี้
เอาเสียเอามาคะแนนดีมานี่ตัวเสียเฮ็ดยังไงสัน
ไม่หยัง
มันเป็นน้ำเจ้านี่แล้วคอยบอกว่าอย่ากินเหล้าย่ำล่ำย่ำล่ำอย่ากินเหล้าคอยบอกว่าจังซี่
ฉันไม่ได้กินค่ะมีแต่เขาโจมมาไว้ศาสตร์ฉันนางเบิง
เอามันบ่ได้ได้แบบนี้มันบ่ได้ได้ย่ำไหนว่าสัน
โอ้โหโอ้โหเฮ้ยโอ้โอ้รถ
โอ้ย ยังอีก3 งานกูได้เนี่ยรถกูเลยสิห้าง
มาแต่แบบพวง ปากพวงมา
มันโมเมนผมเมาโพดที่พี่น้องกันมือใดมีงานย่ำเว้นจังซี่ล่ะส่วนเด็กน้อยหางเครื่องกินเหล้าขึ้นมาเทิงหันเล่นบ่เข้ากันจังซี่แล้ว
โอ้ ย
เอา
ให้สิส่วนมันอยู่หัน มันเอาเงินมาฝากกูไปซื้อเองตัว
สิมาโทษมูฉันบ่ได้เลยต้องไปโทษแม่ค้าผู้ใดบอกแม่ค้าขายให้มูฉัน
คันคอยหักค่าโตเจ้าสิเครียดบ่เอา
โอ้ยมันสิเครียดใส่ละบ่สิมันสิเครียดใส่
อีต้องบ่เนี่ย
เอาเนี่ยมาใส่แบบพวก
เดี๋ยว เจ เจซี่เจ็บบ่
มึงมานั่งบ่แอน กูบอกหลายเสียแล้ว
เป็นหยัง
เวลาเล่นได้กินเหล้ากินยา
เอามันก็เป็นนะมึงตัว
เอาจะเป็นกูอย่าง
โอ้ย
กูอย่าสื่อมาอย่าสื่อมา
เอากินหน่อยๆเพราะเป็นกระแสเพราะไม่กินหลายๆเพราะเป็นกระสือแหม่กินซ้ำนี่มันจะตายถึงให้จังได
ได้บัตรได้ว่ากับกินเหล้ากินยา
ผู้ใดไปซื้อไม่มูเจ้ากิน
กูนี่ไปซื้อเอง โอ้ยอีภาคนาเลยเอ้ย
ผู้สาวไอ้บอยตัวนั้น
ทั้งอากาศร้อนทั้งขายปลาหมึก
หนีลงมาเดี๋ยวลงมากูจะไปเคลียร์แผลนี่ก่อน ลงมา มา เบิ่งอีปอบเท่านี้นั่งโซอยู่บ่นี่ เอ้ยนั่งหนาย่านเตบเสบอยู่จะว่าหมูพวกเขาเล่นหยังกูนั่งเซย
เออกูบ่ได้ว่าอย่างน้ำมูเด้ล่ะ กูกำลังนางแอกขาเที่ยคนมาขอถ่ายรูปกูแหม
นี่แหมข้าหมูพวกเขาเล่นสิเป็นสิตายข้าเขาจุกกับพวกมึงเสได็ยินเสียงบ่วึง
ผู้ใดตาย
โอ้ยมึงแหม่สิตายอยู่เดี๋ยวนี้แหม
กูที่ตาย
เออ
ว่าเป็นตาย่านแต่ท่าน
ลูกขึ้นมาหาเก็บของซอยกัน
แบกรถแบกรถยายตรงแบกเอา
มาเก็บของเขาจะได้ล่ำ
เร็วๆเอามา
ไปไปไป
เขาถ่ายเต้ยเขาถ่ายเต้ย
แบกเอารถเจ้าไป
เอ้า เอ้าบักชุดสีชมพูแม่สีพากันจูงแขนกันไปซ้าย มาแบกเอาของ
เอาเจ้าสิมายากน้ำผมเม็ดหยังลูกน้องหลายๆก็สิผมเม็ดน้ำเหมือนสุยางปะนั่นติ
เอากันสิสร้างแต่ลูกน้องติสิไม่ลูกน้องสร้างยักเทียนในตีบอย
สิมาสั่งผมจังไหนผมเป็นหัวหน้าแม่
หัวหน้าก็สร้างมาเป็นหัวพอกูค่ะ สิแบกหรือบ่แบก
บ่แบก
บ่แบกกูแบกเองก็ได้ตัว
โอ้ย ไปไปไปนี่ถือเอานี่น้ำเนี่ยคอยจะเปิดตัวพระเอกไป
โอ้ย
ไปไปยัง
เอาเก้าอี้แม่บอย เก้าอี้ตัวเดียวมันสิตายวะ
ขอบคุณค่ะ
ไป เออ มา
บอยกับซ้อมองเงินซะก่อน
ไปเอา
ขอบคุณครับ
เอาเป็นอย่างไม่ไงจะสามารถเป็นตะหยาก็บ้านก็เมี่ยงเขาแต่วันถอนมันเป็นยังไง อะไรไม่กินเหล่าเสียแตกเหล่ากายอย่างมาเมาก็บ้านก็เมี่ยงเขาคักแท้
เราอยากเต้นไปเปิดเพลงเต้นด้วย ไปเปิดเพลงเต้นถ่ายเฮี้ยมเลยเมียไป
มานี่
มา
ไปไปไป
กูแดด
ถ้าชอบเต้นแม่ก็ไปเปิดเพลงอยู่บ้านแม่เต้นคนเดียวเลยนะ โอ้ย
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับสดๆเป็นแห้งใจแน่พี่น้องครับมอบความสุขให้พี่น้องทางด้านเสียงหัวเราะนะครับแจ็คกี้พีปยาเกียรติศรีพลลำยายวึงพร้อมกับยายตรงตลาดห้วยหัวหน้า
เข้าสิเลิกง่ายบ่นี่พ่อ
น้องแอนอรดียัง
เข้าสิเลิกง่ายบ่
เลิกจังไหนสอดแจ้ง
สอดแจ้งพะนะ เวลาเรามีอีกยาวไกลถึง3 โมงพูดแล้ว
ต่อซะ
เออเตยจังเตยมันก็ต้องมีเวลาเตยมีเวลาเล่นน้ำตัวเนาะเขาเอิ้นว่าหมอลำมูขันเตยอย่างเดียวเขาเอิ้นหมอลำสิ่งตัวมันเงี้ยนี่แม่จังมันบ่รู้เรื่อง เนาะ <laughs> เอาขอบคุณทุกความหักทุกแห่งใจครับพี่น้องมาห่วมบุญห่วมกุศลมื้อนี้ให้พี่น้องได้บุญได้กุศลหลายๆลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยมาห่วมบุญห่วมกุศลมื้อนี้ให้ได้บุญน้ำกันเนาะพี่น้อง